ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่เกม Project Wingman โดยผมบารอนี่เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นเนื้อเรื่องในภารกิจที่ 5 แล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเนื้อเรื่องเกมนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำเนื้อเรื่องของเกมนี้ต่อๆไปด้วยเนาะโอเคครับ เดี๋ยวไป ลุยกันต่อเลยครับ
In truth, we didn't think we'd need you mercenaries at all. But, unfortunately, what we hoped was going to be a relatively bloodless eviction of the Federation from our homeland has become an impossibility.
Presidia, Cascadia's capital, is falling. This afternoon, the first fully fledged Federation military units have come in from out of country to reinforce their garrisons here. Among them, a massive Federation naval fleet has secured a foothold in the capital. Independence Force Command planned this rebellion to have been timely enough to seize, hold, and place defensive positions in key territories within the country before their reinforcements came. Unfortunately, with the new wave of Federation reinforcements, Presidia's main urban centers have been lost, and we can't afford to lose any more manpower at the moment. A tactical retreat has been declared. Sicario, you, alongside other allied forces, will cover an immediate evacuation of our troops still holding out on the ground. By land, by air, and by sea, we are extracting from Presidia. Protect the evacuation moving out of the AO by raising hell and taking out any Federation units that are pressing on them. If we lose any more men, we might not be able to continue fighting against the Federation.
Presidia is where the fighting started in Cascadia. However, we refuse to have it be where it ends. Not like this. Hitman Team, we expect much of you in this coming time.
โอเคสำหรับภารกิจครั้งนี้ก็ดูจะน่าสนใจนะครับ เพราะว่าสถานที่ที่เราต้องไปทำภารกิจเนี่ยจะเป็นเมืองหลวงนะครับที่ชื่อว่าเพรซิเดียนะครับเป็นเมืองหลวงหลักของ ประเทศแคสเกเดียเลยนะ ที่เราต้องไปทำก็คือช่วยกลุ่มกบฏนะครับที่ยังติดอยู่ในเมืองนะให้อพยพออกมาก่อนที่ฝ่ายสหพันธ์นะครับจะยกพลเข้ามายึดได้นะครับผมซึ่งผมก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนะที่จะได้เห็นตัวเมืองเพซิเดียตัวนี้นะครับว่ามันจะ ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับเพราะมันเป็นเมืองหลวงใช่ไหมล่ะ สำหรับ Mission Info นะครับทางด้านซ้ายบนชื่อยุทธการครั้งนี้ก็คือ Red Coast นะครับหรือชายฝั่งสีแดงนั่นเองนะสถานที่ก็คือแน่นอนครับกรุงเพซิเดียนะครับแล้วก็ เวลาของภารกิจก็คือ 07:30 นะครับ เป็นช่วงเช้าเนาะ โอเคครับ ก็ ไปเลือกเครื่องบินกันเลยดีกว่าครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเครื่องบินอะไรก็ได้นะ เพราะว่าดูจาก ศัตรูที่เห็นแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะเป็นพิเศษนะครับ โอเคครับ มาดูกันว่าเครื่องบินที่ เขาปลดล็อกมา อุ้ย F-16 มาแล้ว <laughs> ในที่สุดครับผม ในที่สุดเครื่องบินที่อยู่ในยุคปัจจุบันยุคที่ทันสมัยก็ได้เริ่มปลดล็อกให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับ อย่างภารกิจ ที่ 4 เนี่ย ผมเล่นจบเขาก็ปลดล็อก F-16 มานะครับ แล้วก็ MiG 31 ครับผม โอ้โห เป็นเครื่องบิน ที่ผมชอบอีกลำหนึ่งนะครับผม เป็นเครื่องบินของรัสเซียแหมตัดสินใจยากนะครับ ภารกิจนี้ค่อนข้างจะฟรีด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้มีแบบว่าเป้าหมายให้เราต้องทำลายเยอะ ขนาดนั้นนะผมเดานะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าน่าจะเอาเครื่องบินอะไรก็ได้แหละนะครับ ใจจริงอยากเล่น F-16 มากกว่านะครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นในเกมอะไรเท่าไหร่เลยนะ F-16 แล้วกันเนาะ ในส่วนของตัวอาวุธนะครับ อาวุธประเภทแรกผมจะขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ HISM นะครับ Multi-Purpose Missile นะ ส่วนตัวที่ 2 เนี่ย เอาเป็น missile ภาคอากาศน่าจะใช้ง่ายกว่าสำหรับผมนะ ผมไม่แน่ใจว่าเรือจะเยอะหรือเปล่านะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าตัวเมืองเนี้ยจะเป็น ติดทะเลด้วยนะ แล้วแบบเขาเหมือนเขาบอกว่าจะมีกองเรือของสหพันธ์เข้ามานะ ก็ <laughs> ไม่รู้ผมเลือกถูกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีแล้วกันเนาะ
Presidia on the nose, Sicario. Seems like the tactical retreat is in full swing.
โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูที่ห้องนักบินนะครับ
I could have lived my entire life within those city limits. Give me the sky any day.
คุ้นๆเหมือนกันนะ ห้องนักบิน
This is the evacuation defense units to anyone on this net.
F-16 นะครับ
Please respond. We have heavy attacks along our evacuation routes and
นี่ ก็ความคล่องตัวครับผม
assistance. That's our number, Sicario. Let's get to business.
โอ้ถือว่า
Hitman team, Sicario is spread out over the AO, so you're our busybodies.
ควงได้ค่อนข้าง พลิ้วดีเลยนะ
I'm highlighting more distress calls, so hit them ASAP. Rebel HQ advises that we do not pass into the port section of the city. The Federation has a battle group moored there.
กาแล็กซี่บอ กว่า
Getting requests for air support all up and down the board.
ไม่ให้เราไปแถวแถวท่าเรือนะ เพราะ ว่า
Hitman, I'm pinging the first for you now.
เหมือนจะมีพวก
Get there before the evacuation line gets cut.
สหพันธ์อยู่เยอะมาก นะครับแถวนั้น
You sure you got our IFF 100% clear? I don't want to waste cash on collateral. You do your job and I'll do mine, Hitman 2.
<laughs> รู้สึกว่า Hitman 2 Diplomat นี่ขี้บ่นมากๆเลยนะ
Missile is on the way.
เป็นคนที่แบบพูดเยอะมากนะครับ
Once we hit the countryside, communications will go down for all of us.
Reach out to who you need to. Might be our last goodbyes right here.
ดูเหมือนว่าคนที่พูดอยู่ตอนนี้จะเป็นแบบ พลเรือนของเมืองเพรสเดียนะครับ
Monarch, you're locked on. Fox 2, good separation.
โอ้ missile พิเศษ HISM นี่ยิงนัดเดียวก็พอเหรอ โอ้ใช่ครับ โหดมาก อ๋อ นี่น่าจะเป็นเรือรบนะครับ กองเรือรบเป็น cruiser นะ มีแค่2ลำเองเหรอเรือรบ ไหนว่าเป็นกองเรือขนาดใหญ่ น่าจะยังมากันไม่ถึงนะครับ
Warning's going off. Someone's on me. To all units left in the AO, remember, if you need SAR choppers, the call sign is Chesterfield. The enemy doesn't have substantial AA at the moment, so call them in as necessary. We have troops still left in the city. And 1 Fox 2. They stayed behind to cover our retreat, so let's not waste their sacrifice.
ผมจะบอกว่า F-16 เกมนี้ พริ้วมากๆครับ ความคล่องตัวสูงมากๆเลยนะ
Missile away, missile away.
แล้วถ้าอย่างนี้พวกเครื่องบินระดับสูงๆกว่านี้เช่นพวกF-35
Hard lock, let it fly.
F-22 อะไรเงี้ย มันจะไม่โหดมากเลยเหรอ เพราะขนาด F-16 ผมยังรู้สึกว่ามันคล่องมากเลยครับ คล่องตัวสูงมากอะ
Prejudice. We can't allow any rebel to even think about returning. Loosen the ROE. Monarch, we have reports of partisans among fighting forces. I'll take care of this one.
ดูเหมือนว่ากลุ่มสหพันธ์จะเริ่ม ขยับเข้ามาในเมืองแล้วนะครับ
Confirmed. We have a lot of mercenary IFFs in the air. Some registered, some not. Target down. Nice to know border control is doing pretty
วู้ <laughs> เมืองสวยดีนะผมว่า เสียดายแบบผมไม่ค่อยชอบแสงตอนเช้าของเกมนี้เท่าไหร่เลยนะ ผมอยากให้มันสว่างกว่านี้ผมจะได้เห็นแบบ detail ของเมืองมากกว่านี้ไง
We're investigating now. Remain on station. Right on target. Civilians should be evacuated from this sector. Anyone out here should have no business being around. Free engagement.
ดูเหมือนว่าเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆเลยนะครับเมืองนี้
Direct hit.
สมกับเป็นเมืองของ ประเทศมหาอำนาจเลยนะ
Stories about this mission, ladies and gents.
The fall of Presidia. Better make my place in it.
Missile away. Remember your training. General Elizabeth, kill aggressively while we still have the air superiority. We're using this time to sabotage roads and waterways out of the city. Evacuation operations are going well. You do your job, Flyboy, I'll do mine. Just a recommendation, General. Oh, damn! Those damn militiamen are complicating the battle space. Someone get a read on who they are. No.
โอเค เหมือนศัตรูจะเริ่มหมดแล้วนะครับ ยังเหลือ
Actual, I'm getting SOS calls from
อ๋อ นี่น่าจะเป็นเรือรบนะ
What should I tell them? We can't do anything for them. Tell them to dissipate and evacuate by any means possible. Tell them I'm sorry. Missile is tracking. Copy all. They've got hostiles. Enemy pushing you. We can't even see where they're coming from. What are we doing about those planes? Stand by. We're routing a solution to you now. It'll be too late by then.
พวกสหพันธ์ก็รู้สึกจะวุ่นวายเหมือนกันนะครับ
Prioritize armored units and specialists during the evacs. We won't make it long without them. On my six. Stacked up. I've lost engine power. Hey, what's the ROE on police? All units be advised that Presidia police forces are experiencing infighting. Engage only if necessary.
มันยิ่งวุ่นวายเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าเหมือนข้างล่างจะมีแบบหลายพวกมากเลยนะครับในเมือง มีทั้งตำรวจ ทั้งพลเรือน ทั้งพวกกบฏนะครับ คือสหพันธ์เองก็ไม่รู้จะยิงใครเหมือนกันนะ
Going for a missile launch. Knocked one out.
แต่ F-16 นี่ผมชอบจริงอ่ะ ใช้ดีมากครับ เล่นเข้ามือมากๆเลยนะ คือแบบมันพริ้วมากอ่ะ
All Cascadia National Guards who remain loyal to the Pacific Federation, be advised to turn to assigned frequencies to maintain radio security.
อ๋อ แล้วก็มีพวกกองกำลังพิทักษ์ชาติบางคนด้วยนะครับที่ยังแบบจงรักภักดีกับพวกสหพันธ์อยู่นะครับ
Copy all. Proceed as planned. What kind of answer is that?
<laughs> มันก็วุ่นวายกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะ
21 on this net. We've secured Takanori Square, but we have incoming hostiles. If we take this place, we can direct evacuation Chopper traffic here. Use the Nexus cover. We can't afford to draw fire towards homes. I've got a missile tower on me. Enemy penetrating cap line. Fox 2, Fox 2. I'm on him like glue. Missile is tracking. Losing hydraulics. What? There they go. Good separations. Missiles locking on. Fox 2, Fox 2. Fox 2, Fox 2. Someone's going guns on me. Hard lock, let it fly. I've got a good turn on him. Missiles locking on. Damn it, he's engaging me.
ง่ายมากครับ ขอบอสหน่อยได้ไหมบอสสักตัวสองตัว
Stardust.
คราวนี้เป็น ยานรบครับผม มันต้องแบบนี้สิ
Stand by.
เอาไปเลยจัดให้ชุดใหญ่
Large contacts inbound. Looks like an airship picket. Anora's. Damn. Clear for totally outgunned.
Destroyer Koto and Destroyer Amelia. Throw on your current heading and drive the mercs out of the airspace.
Remember, attack these things from above or below. Never from behind or head on.
โอเค รับทราบครับหัวหน้า เขาบอกว่าห้ามเข้าข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับ ให้เข้าข้างล่างหรือข้างบนแทนนะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะ AA กันจะยิงเราได้เหรอ
Monarch, go to release.
โอเค ตกครับลำแรก
I always prefer naval ships over these
เหลืออีก 2-3 ลำนะครับ ยานรบ
pain in my ass to take down.
Are we good to down these things over the capital?
Not like we got a choice.
ว่ะ ผมก็เพิ่งนึกได้ว่าข้างล่างเป็นเมืองนี่หว่า มาสู้กันเหนือเมืองแบบนี้ แย่เลยฮะ
My IFF's down. This is Sable 1-6 to command. Don't we have the peacekeeping squadron on tap? Negative. They're not in country for a few days. Make do with what we have. The rebels are on the run and we're mopping up the remaining resistance in town. We're still getting hammered by enemy air. Copy all. We'll send reinforcements as necessary.
น่าเสียดาย เมื่อกี้เขาแจ้งมาแล้วนะศัตรูบอกว่าหน่วย Peacekeeping จะไม่อยู่นะครับในพื้นที่ 2-3 วันเลยนะ
Hall just got torched. We had an IFV platoon roll through it, so we're pulling back. I'm being ground up over here! Fox 2.
HQ, we can't get our coordinates on the secure channel. Where are we going? Missiles on the way. It's that damn jamming. Just head north. We'll organize as best we can when we're out of here.
Don't overextend. We'll get the stragglers over the next week. All we have to do is just secure the city.
Monarch, good luck. Missile away! I've got a good tone on him. There's a hole in my wing. There's smoke up in the cockpit. They're up close.
สายหลายเป้าหมายนี่ล็อกได้ค่อนข้างไกลเลยนะ
Hitman 1, Fox 2.
ขอก่อนได้ไหม ต้อง flare ครับ เกือบแล้วเมื่อกี้
Monarch Fox 2. Monarch Fox 2. We've got hostiles. Monarch, you've got a good lock.
ตกไหมยังเว้ย ตกไปซะ หมดยัง อ๋อ ยัง น่าจะเหลืออีกหนึ่งลำนะครับลำนี้
There they go. Good separations. Nice kill.
คราวนี้ก็เป้าหมายหลักที่เป็นพวกเครื่องบินรบครับ
Hitman 1, Splash 1.
missile ตัวนี้มัน ทั้งพุ่งเร็วแล้วก็ ติดตามเป้าหมายได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ ไอตัว IHISM เนี่ย
Monarch opening fire. Ground asset destroyed.
โอ้ย ยานรบมันตกใส่เมืองอะ รู้สึกแย่จังเลย ไอ้เส้นแดงๆที่อยู่ในแมปนี่คืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
Positive tone.
Watch 'em fly.
โอ้โห นัดเดียวก็พอครับ ที่ผมนึกว่ามันจะหลบได้ก็เลยยิงเพิ่มไปอีก2 นัด
Enemies locking on. Break. Missile away.
โดนเต็มหน้า
Banzai.
เหลืออีก1ลำนะครับ ยานรบทำไมมันมาบินไกลขนาดนี้ จะเห็นว่าจอยผมมันหลอนๆนิดนึงนะครับผม อนาล็อกทางด้านขวาของผมเนี่ยมันเริ่มจะเสื่อมแล้วนะ มันก็เลยแบบจะหันไปหันมานิดหน่อยเองนะครับผม สงสัยจะต้องได้ซื้อใหม่นะจอย
Banzai. I'm moving to engage. Monarch Fox 2.
ปืนกลปิดฉากเลย โอเค จบครับผม
We've done all we can, Sicario. RTB to Rose Tower.
โอเค รับทราบครับ กาแล็กซี่
It wasn't supposed to be like this.
เดี๋ยวก่อน ทำไมเขาพูดเหมือน mission fail แบบนี้ นี่คือเราผ่านใช่ไหมเนี่ย
Thanks to you, casualties sustained during the retreat were minimized. We've lost contact with our final units within Presidia, so we can only assume the worst. We just have to remember their sacrifice to cover our escape. During the evacuation, we airlifted some of our most experienced fighters, along with Federation defectors and civilians who wanted to join up with us after seeing what the Federation did to Presidia. We're at the brink right now, and losing the capital was a blow, but thanks to you, we can survive this. Stand by for your next op orders.
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจที่ 5 นะ ตอนแรกผมนึกว่า mission มัน fail นะครับ ไม่ fail แค่เราเสียการติดต่อกับหน่วยทหารราบของกบฏนะครับที่เขารั้งท้ายนะ คือน่าจะหนีไม่ทันนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเศร้านะ แต่เราก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับ ช่วยกลุ่มกบฏส่วนใหญ่นะครับผมออกมาได้จากตัวเมืองหลวงนะครับผมก็ทำให้ภารกิจของฝ่ายกบฏเนี่ยยังสามารถเดินต่อไปได้นะ เนื่องจากได้กำลังพลกลับมาเยอะพอสมควรนะครับ ยังไงก็ตามครับ เดี๋ยวมาติดตามกันได้ในภารกิจต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ สำหรับวันนี้ผมบารอนนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บายฮะ